สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ 2-8 มกราคมให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 โดยเป็นสัปดาห์แรกของปี 2566 ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์แรกของปีค่ะ เรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารกันก่อนแล้วกันค่ะ เริ่มจากช่อง 7 ค่ะก็คือละครเรื่องเคหาสน์นางคอยค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 7 และ 8 นะคะได้เรตติ้ง 2.7 และก็ 2.3 ค่ะในส่วนช่อง 3 ค่ะเป็นละครรีรันเรื่องสร้อยสะบันงานะคะมาถึงตอนที่ 15 และ 16 ซึ่งก็เป็นตอนก่อนจบด้วยค่ะโดยได้เรตติ้ง 1.8 และก็ 2.0 ค่ะและละครช่องวัน 31 นะคะก็เป็นละครเรื่องดงดอกไม้สำหรับตอนที่ 10 และก็ 11 ค่ะได้เรตติ้ง 1.3 และก็ 1.5 ค่ะและสำหรับละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องมณีพยาบาทโดยเริ่มตอนแรกคืนวันอังคารที่ 24 มกราคมนี้แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะทางด้านช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องขวางทางปืนค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 3 และ 4 ได้เรตติ้ง 4.0 และก็ 3.7 ค่ะสำหรับช่อง 3 นะคะก็ยังเป็นละครรีรันนะคะเรื่องสร้อยสะบันงาค่ะซึ่งวันพุธที่ผ่านมาเสนอเป็นตอนจบแล้วนะคะปิดไปด้วยเรตติ้ง 2.2 ค่ะและตามมาด้วยละครรีรันเช่นเดียวกันก็คือเรื่องเลือดรักทรนงค่ะเปิดตัวรีรันตอนแรกนะคะได้เรตติ้ง 1.8 ค่ะในส่วนช่องวัน 31 ค่ะก็เป็นละครรีรันเรื่องใต้หล้าสำหรับตอนที่ 5 และ 6 ค่ะได้เรตติ้ง 0.9 แล้วก็ 1.2 ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ช่อง 7 ค่ะเป็นละครรีรันเรื่องแม่เบี้ยค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 13 14 และ 15 ได้เรตติ้ง 2.4 2.4 และก็ 2.6 ค่ะและละครรีรันเรื่องแม่เบี้ยก็เหลือเพียง 2 ตอนสุดท้ายก็จะจบในวันเสาร์นี้แล้วนะคะส่วนละครชุดใหม่ค่ะที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องฮักหลาย My Lady นำแสดงโดยยูโรยศวรรษและก็พระพรายลามิดาค่ะแฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะส่วนทางช่อง 3 ค่ะก็เป็นละครรีรันต่อเนื่องเรื่องเลือดรักทรนงค่ะสำหรับตอนที่ 2 3 และ 4 ค่ะได้เรตติ้ง 2.3 2.1 และก็ 2.2 ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ทางด้านช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 27 ถึง 30 นะคะแล้วก็เป็นตอนจบด้วยค่ะโดยได้เรตติ้ง 4.7 4.8 และตอนก่อนจบนะคะเรตติ้งขยับเพิ่มขึ้นมาที่ 5.3 ส่วนตอนจบเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะเรตติ้งก็ขยับเพิ่มขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 5.9 ค่ะ และก็ตามมาด้วยละครชุดมาเรื่องรักแท้แซ่บหลายค่ะโดยออกอากาศตอนแรกนะคะเปิดตัวมาด้วยเรตติ้ง 4.3 ค่ะสำหรับช่อง 3 ค่ะก็เป็นละครรีรันเรื่องโคมแฝกนะคะออกอากาศเป็นตอนที่ 6-10 โดยทั้งสัปดาห์ค่ะเรตติ้งสูงสุดที่ 3.1 ในตอนที่ 10 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะและในส่วนช่องวัน 31 นะคะก็เป็นรายการวันสังสรรค์นะคะโดยได้เรตติ้ง 2.6 และก็เป็นละครซิทคอมเรื่องรักนะขอรับ 4 ตอนจบนะคะได้เรตติ้ง 2.9 3.0 2.8 แล้วก็ 2.8 ค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำที่ 2-8 มกราคมค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครรีรันเรื่องแม่เบี้ยค่ะออกอากาศทางช่อง7ค่ะได้เรตติ้ง 2.6 ในตอนที่ 15 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันก็คือละครเรื่องเคหาสน์นางคอยออกอากาศทางช่อง7นะคะได้เรตติ้ง 2.7 ในตอนที่ 7 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันก็คือละครเรื่องขวางทางปืนค่ะออกอากาศทางช่อง7นะคะได้เรตติ้ง 4.0 ในตอนที่ 3 ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะคงที่นะคะก็ยังเป็นละครรีรันเรื่องโคมแฝกค่ะออกอากาศทางช่อง 3 ค่ะได้เรตติ้ง 3.1 ในตอนที่ 10 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะเข้ามาใหม่เนื่องจากว่าเป็นละครชุดมาเรื่องรักแท้แซ่บหลายค่ะออกอากาศทางช่อง 7 นะคะได้เรตติ้ง 4.3 ในตอนที่ 1 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะขึ้นจาก 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับที่ 1 ในสัปดาห์นี้ก็คือละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะออกอากาศทางช่อง 7 นะคะได้เรตติ้ง 5.9 ในตอนที่ 30 หรือตอนจบนั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ